ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ วันนี้เอาตัว ไดว่าสปรินเตอร์นะครับ เป็นเบอร์ 3,000 นะครับ ST 3000 DX ครับ ตัวนี้สี body ก็เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิม ก็ เป็นรอกสภาพใช้งานนะครับ ก็ มีริ้วรอยบ้าง ที่ spool นี่ก็เป็นริ้วรอยของสติ๊กเกอร์นะครับ ที่โดน การมีรอย การกระทบกระทั่งการถลอก วางไว้ตามพื้นนะครับ spool ก็จะมีคราบน้ำบ้างนะครับ แต่ไม่ได้กัดลึกนะครับ spool นี่ครับ ก็ถือว่า เป็นคราบดำเฉยๆนะครับ ไม่ใช่คราบกัดลึกนะครับนี่ แขนยังสวยครับ แขนยังไม่มีผดขี้กากขึ้นนะครับ เพราะวาง ใช้งานไว้โดยรวมแล้วก็ยังถือว่ารอกยังอยู่ในสภาพที่ยังดูดีอยู่นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ว่า roller ไม่มี ไม่ติดไม่ตายนะครับ roller ยังหมุนนะครับนี่ หมุนเป็นง่ายนี่หมุน ผมจะให้ฟังเสียงนี่หมุนครับผมหมุนนุ่มลื่นอยู่นะครับ ข้างในยังแน่นอยู่เลยครับหมุนนุ่มลื่นเงียบ ครับ นี่ หมุนใช้งานนุ่มลื่นเงียบนะครับ เบรก ดูหน้ารอก ดีด แข็งแรงเลย เบรก มาดูฝาเบรกกันหน่อยมีแตกร้าวหรือเปล่า ฝาเบรกเป็นอย่างนี้นะครับฝาเบรกเนี่ย ตัว นี่ข้างในเสียงเป็นอย่างนี้ครับ เสียงเป็นซุปเปอร์ลีน แกนปกตินะครับ ไม่คดไม่งอไม่เกลียวไม่ปีนเกลียวนะครับ มาดูเบรกกันครับ เบรกแน่นๆเลยนะครับเบรกแบบหนึบๆเลย เบรก แน่นมากครับ ถือว่าไว้ใจได้เลยครับรอกรุ่นนี้เป็นรอกที่ว่า หน้าตาเขาก็ยัง ไม่โบราณนะครับแต่ออกไปทางคลาสสิกซะมากกว่าครับเป็นคลาสสิกและมีความทนทานนะครับเฟืองเขานี่ทนมากทนทาน นุ่มลื่นเลยครับเฟืองของไดว่าเขานี่ถึงจะเก่ายังไงนะครับแต่เฟืองนี่ไม่ค่อยจะหอนนะครับ เฟืองไม่ค่อยจะแบบ ขบกันเท่าไหร่อ่ะ ใช้งานได้เลยครับสายทะเลก็ได้ปลาบ่อบึงได้ครับตัวนี้ ใช้กำลังในการสู้กับปลาพวกปลาใหญ่ๆ สัตว์ใหญ่ๆใต้น้ำนี่รอกตัวนี้ แน่นอนครับกำลังฉุดเยอะครับ ถ้านะสนใจก็เหมือนเดิมครับตัวนี้ก็ราคาไม่รุนแรงครับ <laughs> ครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับ ไดว่าสปรินเตอร์เบอร์ 3,000 ขนาดเท่ากับ BG ตัวนี้ก็ BG 30 นะครับ